นนกุลปล่อยภาพหลุดฉลองวันเกิด 28 แม่แอฟก็โผล่คอมเมนต์รู้เลยว่าคลั่งรัก ลุคฉลองวันเกิดแม่แอฟสั่นแบบนี้แฟนคลับทั้งประเทศแซวกันสนั่นเมื่อแอฟทักษอรได้โพสต์อวยพรวันเกิด นนกุล ณชานนท์สุขสันต์วันนกุลหรืออายุครบ 28 ปีที่เราระบุข้อความบอกว่า Happy Birthday นะคะ และวันเกิดปีนี้ก็ยิ้มมากๆขึ้น และถอนหายใจน้อยลงแล้วค่ะ เพราะใครนะที่มีความสุขขนาดมากๆค่ะ สมหวังในสิ่งที่ตั้งใจนะคะ และหวานเกินต้านจนอดแซวไม่ได้จริงๆนะคะสำหรับล่าสุดนนกุลนั้นก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวเผยรูปหล่อๆที่เผยรูปหล่อๆฉลองวันเกิดพร้อมกับเขียนแคปชั่นระบุว่า 28 แล้วอายุ 28 ปีแล้วค่ะ ท่ามกลางคนบันเทิงแฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยอวยพรวันเกิดให้กับนนกุลและจึงจำนวนมาก แม่แอฟก็ทำเอาฮาอีกครั้งเมื่อมาคอมเมนต์บอกว่า Happy Birthday 28 วันเกิดครับ